ค่ะเรื่องต่อไปนะคะเรามาดูในเรื่องของทางที่ปรึกษากฎหมายค่ะของพระประสิทธิ์อดุลธรรมโมนะคะและพระครูธรรมธรปูปทุโม พระวัดเขาสุกิมค่ะก็ได้มาชี้แจงนะคะข้อเท็จจริงต่อสื่อมวลชนค่ะพร้อมกับว่าขอนะคะให้ทุกฝ่ายนั้นยุติความขัดแย้งลงภายในวัดจนกว่าจะมีคำตัดสินจากทางเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีค่ะ
จากกรณีที่พระทั้งสองรูปของวัดเขาสุกิมก็คือพระประสิทธิ์อตุลธรรมโมและพระครูธรรมธรปูปทุมโมที่ซึ่งถูกอีกฝ่ายกล่าวอ้างว่ามีพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมหลายอย่าง พร้อมได้มีการรวมตัวกันนำเอกสารไปยื่นร้องเรียนต่อพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีสายธรรมยุตตั้งแต่เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนที่ผ่านมาเพื่อให้มีการพิจารณาตัดสินเรื่องกรณีดังกล่าวนี้ โดยครั้งนั้นพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีก็ได้รับหนังสือร้องเรียนเอาไว้แต่ยังไม่ได้มีการสรุปอะไร ซึ่งทางเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีก็ได้ร้องขอให้ทั้งสองฝ่ายมีการนัดวันเพื่อมาทำการเจรจากันก่อนมิฉะนั้นแล้วจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ได้รับความยุติธรรม และทั้งนี้เองเมื่ออีกฝ่ายได้ทราบข่าวการร้องเรียนแล้วและเห็นว่าหลายเรื่องนั้นไม่เป็นความจริงตามที่ถูกพาดพิงไว้จึงทำให้เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่ผ่านมาด้านผู้ที่ศรัทธาในพระประสิทธิ์และพระปูได้ร่วมกันเข้าชี้แจงกรณีดังกล่าวนี้ต่อทางสื่อมวลชนท้องถิ่นเพื่อที่จะได้นำเสนอข่าวอย่างเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
พี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่บำเพ็ญอยู่วัดเขาสุกิมตั้งแต่สมัยหลวงปู่สมชายยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็เห็นพระอาจารย์ประสิทธิ์กับพระครูปูนี่มาตลอด พระทั้งสององค์นี้ก็ปฏิบัติดีมาตลอดโดยไม่ได้มีผิดอะไร
ดิฉันก็ชอบทำบุญที่วัดเขาสุกิมค่ะ แล้วไปที่ไรก็ไม่เคยเห็น อาจารย์ประสิทธิ์ลงมา แล้วก็พระครูปูลงมาเลยค่ะ พวกเราก็มีความเศร้าโศกเสียใจว่าทำไมท่านถึงไม่มาหาลูกศิษย์ลูกหามั่งไปทำบุญ ตอนนี้เราก็เลยคิดว่าท่านน่ะเป็นพระที่เก่าแก่ บวชตั้งแต่เด็กจนแก่แบบนี้เราจะให้ท่านไปอยู่ไหนล่ะคะ
เพราะผมก็สมัยก่อนผมก็บวชอยู่ที่วัดเขาสุกิมอะเนาะก็ยี่สิบสามสิบปีแล้วล่ะก็อาจารย์ประสิทธิ์ท่านก็ดีอ่ะท่านก็เป็นคนที่นี่คนพื้นเพที่นี่ ท่านไม่ได้เป็นคนที่ไหนแล้วถ้าเกิดเราไปขับไล่ท่านไปนะท่านจะไปอยู่ที่ไหนล่ะก็บ้านท่านอยู่นี่ ใช่ไหมฮะแล้วท่านก็ดีจริงๆท่านก็มีปัญหาอะไรก็ ก็ไปบอกกับท่านท่านก็ช่วยหรือว่าอะไรหลายๆเรื่อง แล้วก็อย่างหนึ่ง ท่านก็ คือยังไงอ่ะท่านก็ โตที่นี่เนาะโตอยู่ที่นี่แล้วท่านก็ นี่แหละแล้วจะอยู่ๆจะไปให้ท่านไปอย่างงู้นอย่างนี้มันก็ไม่ดีอ่ะแล้วท่านก็เป็นคนดีท่านเป็นคนดีจริงๆ
คือเรื่องวัดเขาสุกิมเนี่ยนะคะมันก็ยืดเยื้อแล้วก็ มีปัญหามาหลายเดือนแล้วทุกอย่างอยากให้ยุติไปในทางที่ดีเพราะว่าพระสององค์เนี่ย ก็ท่านเป็นพระเก่าพระแก่อยู่ที่นี่อยากจะให้ อยู่กันอย่างสามัคคีแล้วก็วัดเพื่อความเจริญของวัดเขาสุกิม
ขณะที่นายสุรชัยอัฏฐจินดาที่ปรึกษากฎหมายของพระทั้งสองรูปก็ได้กล่าวเช่นกันว่าเรื่องนี้เป็นปัญหามายาวนานแล้วพอสมควร และดูเหมือนว่าหากมีการโต้เถียงกันไปก็จะไม่จบไม่สิ้น ดังนั้นในครั้งนี้จึงขอเพียงแค่ได้ชี้แจงข้อเท็จจริงเพื่อให้เกิดความยุติธรรมกับพระประสิทธิ์และพระปูพร้อมขอให้เรื่องนี้มีการตัดสินโดยพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีเท่านั้น
เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน มีข่าวออกมาทาง CTV นะครับว่า มีคนไปร้องเรียนต่อพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี บอกว่าขอให้ขับพระทั้งสองรูปออกไป มีการแจ้งความดำเนินคดีท่าน ท่านพระปูนะพระครูพระครูปูปทุโมว่ายักยอกทรัพย์นะครับแจ้งไว้ที่สภ.ท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีแล้วก็อีกหลายข้อหาซึ่งท่านทั้งสององค์โดนนะครับผมขออนุญาตพูดเรื่องนี้ก่อนเพราะว่าการที่เขาไปแจ้งความที่เขาไปหาท่านพระธรรมเมธีเนี่ยเขาใช้คำว่า ยักยอกเงิน ถูกไหมครับนะฮะเขาใช้คำว่ายักยอกเงิน คดีเนี้ยเขาหาว่าท่านพระครูธรรมธร พระครูธรรมธรปูปทุโมเนี่ยยักยอกทรัพย์ยักยอกยักยอกเงินของวัด ไปใช้เป็นประโยชน์ส่วนตนนะครับโดยมีร่วมร่วมกับท่านผู้ คุณอิสระนะครับคุณอิสระเลิศ เลิศภากรนะครับ เป็น ตอนนั้นท่านเป็นผู้รักษาการไวยาวัจกรชั่วคราวซึ่งท่านแต่งตั้งโดยท่านท่านอาจารย์พระประสิทธิ์ผู้รักษาการเจ้าอาวาส ทั้งหมดแล้วปฏิเสธได้เลยว่าไม่ใช่มีการยักยอกทรัพย์นะครับเพราะเป็นการนำเงินบางส่วนเนี่ยไปเปิดบัญชีเพราะใช้บัญชีวัดเขาสุกิมไม่ได้มี ระเบียบของธนาคารทุกธนาคารในประเทศไทยเนี่ยห้ามมิให้ผู้รักษาการเจ้าวาดเปิดบัญชีเป็นชื่อวัดได้นะครับเมื่อเปิดเมื่อเปิดบัญชีเป็นชื่อวัดได้ก็เปิดเป็นชื่ออื่นเกี่ยวแต่เกี่ยวกับวัดเขาสุกิม หลังจากที่มีการ แจ้งความดำเนินคดีแล้ว ผมในฐานะที่ปรึกษากฎหมายและเป็นผู้รับมอบอำนาจของท่านอาจารย์ทั้งสองท่านอาจารย์พระประสิทธิ์ กับท่านอาจารย์พระครูปูผมก็ติดต่อพนักงานสอบสวนสภ.ท่าใหม่นะครับ ผมขออนุญาตเอ่ยนามกันแล้วกัน ร้อยตำรวจเอกโพนะฮะ ท่านก็เป็นพนักงานสอบสวนคดีนี้ เมื่อมีการตกลงกันแล้วเนี่ย ผมได้นำพระปูพระครูปูปทุโมกับคุณอิสระเนี่ยเลิศภากรเนี่ย เขาไปพบกับฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายที่บอกว่าเป็นคณะกรรมการวัด ก็มีการตกลงทำเอกสารขึ้นมาฉบับหนึ่งโดยทั้งหมดเนี่ยได้คืน บัญชีธนาคารไปแล้วคืนนะครับไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้หนี้นะฮะไม่ได้ไปหาเงินมา เงินทั้งหมดอยู่ในบัญชีของธนาคารมีอยู่หลายบัญชีซึ่งผมให้เอกสารกับทาง CTV ไว้แล้วนะครับ เมื่อคืนแล้วเนี่ยก็มีการตกลงการทำเอกสารขึ้นมาว่า ทางฝ่ายคณะกรรมการวัดเขาสุกิมเนี่ยได้รับมอบเอกสารคืนแล้วก็มีการเซ็นเอกสารเซ็นในใบใบ ถอนเงินของธนาคารแต่ละธนาคาร บางครั้งเนี่ยใบถอนเงินไปเนี่ยไม่เสร็จไม่เรียบร้อย ทางฝ่ายคณะกรรมการวัดมาขอร้องผมด้วยซ้ำนะครับซึ่งมันก็คนละด้านกันนะอยู่คนละด้านกันแต่เขามาขอร้องผมในฐานะที่ผมเห็นว่าผมเป็นพุทธศาสนิกชน ผมต้องการให้เรื่องจบ ผมก็ช่วยให้ไปหาท่านท่าน พระอาจารย์ประสิทธิ์กับพระครูปูเซ็นใหม่นะครับเซ็นใหม่แล้วก็ให้คุณอิสระเซ็นด้วย ครั้งสุดท้ายเนี่ยมีธนาคารธนชาติสาขาตรงข้ามโรบินสันเนี่ยก็บอกว่าเซ็นผิดอีกนะครับไปที่สุดท้ายผมก็ไปให้คุณอิสระ เซ็นให้พระครูธรรมธรปูเซ็นให้ถูกต้องตามที่วันที่ไปเปิดบัญชีไว้ ก็มอบให้กับท่านรองผู้กำกับสอบสวนสถานีตำรวจท่าใหม่เก็บไว้ซึ่งตอนนี้ทราบว่าทางคณะกรรมการวัดยังไม่ได้ไปเอาเลย นะครับถ้าถามว่าคดียักยอกทรัพย์ใช่มีไหมผมบอกตอบได้เลยว่าไม่มีจะมาบอกว่า ทางเขาไม่เอาเรื่องนะครับทางวัดเขาสุกิมไม่เอาเรื่องไม่ใช่ครับมันไม่ได้เป็นคดี นะครับไม่ได้เป็นคดีและที่น่าสงสารที่สุดคือท่านอาจารย์พระประสิทธิ์เนี่ย ถูกห้ามไม่ให้รับแขก นะฮะถูกห้ามไม่ให้รับแขกไม่ให้รับกิจนิมนต์ท่านพระครูธรรมธรปูวัตุโมเนี่ยถูกห้ามไม่ให้ร่วมสังฆกรรม เอกสารทุกอย่างผมมีหมดนะครับและพร้อมที่จะเสนอ ให้ทางสื่อมวลชนผ่านสื่อมวลชนเนี่ยคือผ่านเคเบิล CTV เนี่ยออกอากาศเผยแพร่ให้ประชาชนที่รับดูนะฮะรับทราบข้อกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยมันไม่เป็นความจริง
อย่างไรก็ตามสำหรับกรณีพระวัดเขาสุกิมนี้ในเบื้องต้นก็ยังคงต้องรอให้มีการพูดคุยกันก่อนทั้งสองฝ่ายส่วนผลสรุปจะเป็นอย่างไรนั้นก็ขึ้นอยู่กับคำตัดสินของพระธรรมเมธีเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรีสายธรรมยุทธ์นั่นเอง